ชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนานะคะ เห็ดมาฝากแม่จ้ะ โอ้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  อุ้ยพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์มาเห็นแลนจ้า อู้พี่น้องแน่ ตัวแลนตัวแลนพี่น้อง ว่าเป็นเพิ่นป่วยบอกโก้มันคือบ่ติ่งคิง
ว่ามันถือรถส้นบ่
โก้ไทย โอ้ยเพิ่นเป็นหยังนี่
เพิ่นเป็นเล่น
แม่โก้
ถามได้ว่าเพิ่นเป็นหยัง
อุ้ยยังเนี่ย
เพิ่นเป็นเล่น
เอามันโมโหเลยอย่ามากวนกูนะโก้ไปไทยให้ให้เฮาเขากล้องน้ำแน่โก้ครั้งแรกเขาเห็นแล้วนี่
โอ้
โก้ไปไปเร็วๆเฮาเขากล้องน้ำนี่นี่ไปมาเก็บเห็ด ไปมาเก็บเห็ดเนี่ย
ตัวบักใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
ปาดเจ้าบ่ย่านรถส้นเจ้าบอกเขาไปนอนถึงไหมเพิ่นออกมาอาบแดดบ่โก้
จักเพิ่นแล้ว
แล่นเร็วบ่ล่ะโก้
ฮะ
เพิ่นแล่นเร็วบ่แล่นบ่ทันเด้ อืมไปไปเอาเมื่อไปอย่ามากวนเพิ่น
คือบ่เข้าไปข้างใน
มันมาอาบแดด โก้โก้อย่าไปกวนเพิ่นโก้ อย่าเพิ่นถือต้นเนาะ
อันนู้นนะ
เอาไม้เคลียร์ผ้าเพิ่นขึ้นไปข้างในนะอุ๊ย
นี่ที่จะไปฝากลูกบุญ
นี่ไง บ่อย่าไปฝากเอาไปปล่อยไปปล่อยไป
บ่ว่าจะไล่เขาข้างใน
ไล่เพิ่นไปข้างใน เดี๋ยวรถสิเหยียบเพิ่นแหม โก้มันเพิ่นจะกัดดิ เมื่อไอ้โก้มันจะเอาอันพ่อแล่นแม่ค่ะพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะจับเลยบ่โก้ อู้ย่านเด้โก้เอาเอาเอาผ้าเพิ่นเข้าไปข้างในโก้
ถ่ายรูปกันนะ
อู
ถ่ายรูปนิ่งกัน้นะ
นี่ไง บัดนี้จะให้โก้เด้อจ้าพาเพิ่นเขาปล่อยปล่อยอันข้าง
เล่นครับ
นึงไงพี่น้องเพิ่นขึ้นมาอั่นนอนอยู่ข้างถนนแม่ค่ะทางเที่ยวแม่ค่ะเนี่ย
เออย่านรถส้นเพิ่น
แมน
เดี๋ยวจะเอาเพิ่นไปปล่อย
ปะเอาเพิ่นไปปล่อย
ปล่อยเขาใส่ล่ะ
เขาในป่าแล้วพี่น้อง
พี่พี่มาไว้มองมืดมืดสิ
เพิ่นออกมาอาบแดดบ่โก้ เอาแบบมองสว่างในโก้มองทึบไหล เพิ่นก็จะบ่ขึ้นมาอีกบ่ อ่ะปล่อยก่อนเด้อค่ะที่นี่พี่น้อง ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติจ้ะ ไปไปเข้าไปข้างในจ้ะ ไปอยู่ข้างในเด้อ ไปไปไม่ต้องออกมาย่านรถซ้อน โอเคค่ะพี่น้อง ข้างในก็เป็นตัวนี้เห็ดอีกเถอะละ <laughs> บกล้าเขาไปหาแล้วย่านแล่นอันกัดจ้ะ โอเคหนูสิเมื่อไรเด้อค่ะที่นี่